สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเจอกับครูแป้งนะคะ วันนี้ครูแป้งมาสอนเด็กๆนะคะ ปั้นนี่เลย อะไรเอ่ย ดินน้ำมันนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะครูแป้งจะมาสอนเด็กๆ ปั้นดินน้ำมันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เด็กๆนะคะ หยิบดินน้ำมันที่ครูแป้งเคยแจกให้นะคะ ขึ้นมาก่อนเลย จากนั้นนะคะให้เด็กๆนะคะ แกะ เป็นสี่เหลี่ยมๆนะคะ เด็กๆลองจับดูสิคะว่ามันแข็งหรือมันนุ่ม ตอนนี้นะคะ ดินน้ำมันของเด็กๆนะคะ ยังแข็งอยู่นะคะ ก่อนที่เราจะมาปั้นดินน้ำมันกัน เราต้องมาทำการวอร์มดินน้ำมัน และก็วอร์มนิ้วมือเราก่อนนะคะ วิธีการวอร์มดินน้ำมันนะคะ เด็กๆทำตามครูแป้งเลยนะ ก่อนอื่นค่ะทำดินน้ำมันอย่างนี้นะคะ แบ่งออกเป็น2ก้อนค่ะ อันดับต่อไปค่ะ ใช้มือนะคะกำแบบนี้นะกำแบบนี้ ขยำแรงๆเลยค่ะ ขยำ อันนี้ข้างขวานะคะ นับไปเลยค่ะ1ถึง10ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทำเช่นเดียวกันกับอีก1ก้อนนะคะ แต่เราเปลี่ยนข้างนะคะ เมื่อกี้เราขยำข้างขวาไปแล้วนะคะ ต่อมาเรามาขยำข้างซ้ายกันบ้างค่ะ บีบนะคะ แล้วก็นับเหมือนข้างขวาเลยค่ะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ดินน้ำมันอยู่2ก้อนนะคะ สังเกตไหมคะ เขาไม่เป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วเห็นไหมตอนนี้นะคะ เขาเป็นรูปเหมือนจะกลมๆนะคะ ก่อนอื่นนะคะ พอเราขยำแล้วนะคะ เราสังเกตดูสิคะว่าดินน้ำมันของเรานิ่มขึ้นหรือยัง ลองขยำดู มันนิ่มขึ้นกว่าเมื่อกี้ตอนที่เป็นสี่เหลี่ยมไหมเอ่ย ดินน้ำมันของเราเริ่มนิ่มแล้วนะคะ มาขั้นตอนต่อไปค่ะ ขยำแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาเราแบ่งดินน้ำมันอันนี้นะคะ แบ่งครึ่งค่ะ แล้วทีนี้ตอนนี้เราจะมีดินน้ำมันอยู่ 1 2 แล้วก็ 3 ก้อนนะคะ ก้อนนี้นะคะ ให้ใช้มือขวาขยำ ขยำนะคะ พอมันเนียนแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะ วางบนมือแบบนี้นะคะ แล้วก็เอามือประกบแบบนี้ แล้วก็ใช้วิธีการหมุนค่ะ คลึงไปเรื่อยๆ หมุนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเขาจะเป็นก้อนกลมๆนะคะ ให้เอาไปหมุนกับกระดาษแบบนี้ หรือบนโต๊ะหรืออะไรนะคะ ให้หมุนเฉพาะบนมือเท่านั้นนะ ตอนนี้นะคะ ของใครกลมแล้วบ้างเอ่ย ของครูแป้งกลมแล้วนะ ต่อมาเราจะมาหยิบก้อนนี้นะคะ ก้อนที่เราแบ่งไว้เมื่อกี้นี้ ทำให้เป็นกลมแล้วนะคะ เราจะมาทำอีกรูปทรงหนึ่ง ทำเหมือนกันเลย แบ่งครึ่งค่ะ แบ่งอีกครึ่งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็จะมี 1 2 3 แล้วก็ 4 แล้วนะ ทำเหมือนกันเลยนะคะ พอ นั่นนะคะ วางไว้บนฝ่ามือแบบนี้นะคะ เมื่อกี้เราหมุนแบบนี้ใช่ไหม ต่อมาเราจะใช้วิธีขึ้นลง ขึ้นลง ขึ้นลง แบบนี้นะคะ หมุนไป ขึ้นลง มันจะยาวนั่นเอง ตอนนี้นะคะ รูปทรงของเราก็จะได้ยาวๆ จากนั้นค่ะ พอเราได้เส้นยาว ตอนนี้นะคะ มีเส้นยาววงกลมนะคะ แล้วก็ดินน้ำมันที่ไม่เป็นรูปร่างอีก2ก้อนนะคะ ก้อนนี้นะคะ เราจะทำให้มันเป็นวงกลมเหมือนกัน แต่จะเป็นวงกลมที่เล็กลงนะคะ หยิบดินน้ำมันออกมานะคะ ก้อนเล็กๆพอไม่ต้องใหญ่มาก เห็นไหมเอ่ย เอาก้อนแค่นี้พอ เอาก้อนที่เราใช้นิ้ว2นิ้วอย่างเงี้ยค่ะ จับได้ อย่าให้มันใหญ่กว่านิ้วเรานะ จากนั้นนะคะ ครั้งนี้เราจะทำวงกลมที่เราไม่ใช้อย่างนี้แหละ เราจะใช้แค่นิ้วโป้งกับนิ้วชี้เนี่ยนะคะ จับไว้แบบนี้ แล้วก็ใช้หมุน ใช้นิ้วหมุนค่ะ หมุนไปเรื่อยๆ ใช้แค่2นิ้วนะคะ นิ้วโป้งแล้วก็นิ้วชี้นะคะ หมุนไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าเขาจะเป็นวงกลมนะคะ กลมแล้วค่ะ เห็นไหม เห็นไหมเอ่ย กลมแล้ว พอเป็นวงกลมแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ ทำเหมือนวงกลมวงเล็กเลย แต่ครั้งนี้เราจะทำเป็นรูปทรงแบนๆ แบนๆนะคะ หยิบดินน้ำมันออกมานะคะ ประมาณเมื่อกี้เลยนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วเหมือนเดิม พอเป็นวงกลมแล้ว ใช้วิธีการนะคะ บีบลงอย่างเงี้ยค่ะ กดลง ใช้สองมือช่วยได้นะคะ ทำให้มันเรียบที่สุดนะ ใช้สองมือค่อยๆกดนะคะ ให้มันเป็นวงกลมที่มีความแบน เห็นไหม มันจะไม่วงกลมแบบนี้นะคะ ที่หมุนไปทางไหนก็กลมไปหมด เป็นแบนๆแบบนี้ ต่อมานะคะ เราจะทำเส้นยาวๆแบบนี้ให้เล็กลง วิธีการทำค่ะ เหมือนกันเลย หยิบดินน้ำมันออกมาตามที่เราต้องการนะ ไม่ต้องเยอะ เพราะว่าถ้าเราอยากได้เล็กๆ เราก็ต้องเอาดินน้ำมันออกมาน้อยๆนะคะ พอเราได้กลมๆแล้วนะคะ เมื่อกี้อันใหญ่เราใช้มือถูแบบนี้เลยใช่ไหม แต่อันนี้ใช้อันเล็ก ใช้แค่นิ้วชี้นิ้วเดียวค่ะ วางอยู่บนมือแบบนี้นะ ใช้แค่นิ้วชี้นิ้วเดียว ถู ถูค่ะ หรือใครไม่ถนัดนะคะ ใช้2นิ้วก็ได้นะคะ พอมันเริ่มยาวขึ้นนะคะ ก็ใช้2นิ้ว ยาวขึ้นเรื่อยๆก็ใช้3นิ้ว ถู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 นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ เขาก็จะเริ่มเป็นยังไงคะ ยาวขึ้นแล้วนะคะ พยายามนะคะ อย่าเอาดินน้ำมันนะ ไปถูกับพื้น ถูกับกระดาษนะคะ เพราะว่าบนพื้นเนี่ยค่ะ ถ้าเราไปถูบนพื้นจะทำให้พื้นเปื้อน โต๊ะเปื้อนนะคะ ถ้าถูกับกระดาษนะคะ อาจจะมีสิ่งสกปรกอยู่ เช่น ขี้ฝุ่น ขี้ผงนะคะ มันจะทำให้ดินของน้ำมันของเราเนี่ยค่ะ ดำ ยิ่งของใครนะคะ เป็นสีชมพู สีเหลืองแบบครูแป้งนะคะ สีอ่อนๆเนี่ย อาจจะทำให้ดินน้ำมันเนี่ยดำสีเพี้ยนไป ทำให้มันสกปรกนะคะ ไม่น่าเล่นนะคะ อ่ะ นี่นะคะคือการวอร์มดินน้ำมันแล้วก็วอร์มมือของเรานะคะ การปั้นนะคะ รูปทรงการปั้นก็จะมีรูปวงกลมนะคะ แบนๆ ยาวๆ ยาวเล็กยาวใหญ่แบบนี้นะคะ เมื่อเราทำรูปทรงแบบนี้ได้แล้ว เราจะสามารถปั้นอะไรก็ได้ ที่เราอยากจะปั้นนะคะ อย่างเช่นถ้าเด็กๆอยากปั้นตัวการ์ตูนหรือสัตว์หนึ่งตัว สมมุติว่าเป็นหมี เราก็จะมีกลมๆ เวลาเป็นหมีก็จะมีหัว มีตัว ใช่ไหม มีตัว อาจจะมีหูอีกสองข้างก็เป็นวงกลมเล็กๆสองข้างนะคะ มีขา มีแขน ก็ใช้ยาวๆ ใช้กลมๆแบบนี้นะคะ งานนะคะก็คือจะให้เด็กๆนะคะ วอร์มดินน้ำมันอย่างนี้นะคะ จนนิ่ม แล้วให้ปั้นอะไรก็ได้ค่ะ อะไรก็ได้เลยที่เด็กๆอยากจะปั้น แล้วสอดถ่ายรูปส่งรูปภาพมาให้ครูแป้งนะคะ พร้อมกับอธิบายด้วยว่าตัวที่นักเรียนทำมานั้นคือตัวอะไร โอเคไหม อ่ะ แล้วทีนี้นะคะ เราจะเอามาอวดกัน อวดเพื่อนๆ อวดคุณครูนะคะ อวดคุณพ่อคุณแม่เพื่อนๆด้วยว่าเราปั้นอะไรมานั่นเอง แป้งจะรอดูผลงานของเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ